คราวก่อน
อา
นะ15 วันนี้ก็ถือว่าเร็วนะ
ค่ะ
เดี๋ยวก็ทำแบบว่าให้มั่นคงกว่านี้
อืม
มั่นคงกว่าภาพที่เห็นเมื่อสักครู่นี้แต่15
ค่ะ
วันนี้หลังจากนั้นแล้วเนี่ย เพราะมันก็มีกระแสดราม่าว่าบ้านมันคงไม่ตรงปกใช่ป่ะ
<chuckles>
แต่ทีนี้เราเคลียร์ไปแล้วว่ามันเป็นแบบว่าที่พักชั่วคราว
ค่ะ
นี้พอถ้าเกิดว่าหลัง15 วันเนี่ยเทียบดูจำภาพนี้ไว้นะ
อา
แล้วหลังจากนั้นเราจะมาดูอีกว่ามันตรงปกไหม
เดี๋ยวสิ้นเดือนต้องส่งนักข่าวลงไปนะว่าบ้านที่ชาวบ้านจะได้เข้าไปอยู่ที่พักชั่วคราวเนี่ยตรงแบบนี้ไหมเคลียร์1ประเด็น15 วันแก้ไขประเด็นต่อมาคุณผู้ชมค่ะชาวบ้านบอกว่ามีการส่งเงินส่งทุกเดือนที่ผ่านมาตลอด3ปีส่งให้กับอดีตประธานชื่อว่าคุณปรีชาซึ่งวันนี้มาในรายการสถานีประชาชนด้วย
นะ ครับ ครับ ครับ
ชาวบ้านบอกทุกครั้งที่ส่งเงินจะโอนเข้าบัญชีส่วนบุคคล
อืม
ของทั้งประธานและคณะกรรมการคือเหรัญยกเหรัญยิกเนี่ย3คนโอนให้ตลอดแต่ประเด็นก็คือพวกเขาบอกพอไปดูบัญชีเรื่องของเงินออมเงินกลับไม่เข้า
ครับ อ้าว
เงินไม่เข้าแต่ยืนยันว่าส่งทุกเดือน
ครับ
ถามประธานปรีชาอ้าวชาวบ้านออมแล้วทำไมเงินไม่เข้าประธานบอกที่คุณออมขึ้นมาน่ะมันเป็นค่าส่งเรื่องของที่ดิน
อืม
ไม่ได้เข้าบัญชีออม เอาล่ะข้อมูลไม่ตรงกันอีกซึ่งอัยการณรงค์และผู้ช่วยผอช.ท่านบอกว่าต้องเอาหลักฐานมาหลักฐานที่ว่าสลิปในมือคุณป้า
ครับ
รวมถึงหลักฐานบางคนโอนไม่มีสลิปไม่มีใบเสร็จก็หลักฐานการโอนเงินในโทรศัพท์มันจะมีสลิปอยู่
ครับครับ
ต้องเอามายันกัน
ผมฟังคำชี้แจงจากอดีตประธานเนี่ยผมก็งงๆนะขณะผมนั่งข้างว่าที่สสโป้งเนี่ย
ค่ะ
ว่าที่สสบอกว่าต้องนั่งสมาธิเลยแต่ต้องขอบคุณจริงๆอ่ะ ที่ท่านอดีตประธานเนี่ยมานะ
ค่ะ
น้องแป้งชวนเขายังไงเนี่ยเขายอมมาได้เนี่ย
แป้งบอกว่านี่คือโอกาสสุดท้ายที่ท่านจะต้องมาชี้แจงแล้วแหละเพราะชาวบ้านก็เข้าใจว่าท่านเอาเงินไปหากท่านไม่เอาเงินไปท่านต้องมาและท่านก็มาจริงๆ
นี่ฮะนี่ถือว่าเป็นแนวทางนะหากว่าเขาเรียกว่าผู้ที่ถูกร้องอ่ะ
ค่ะ
คุณมีโอกาสในการชี้แจงเพราะว่ารายการของเราให้ความเป็นธรรมอยู่แล้วตัวอย่างคืออดีตประธานเนี่ยที่ว่าชาวบ้านเขาเข้าใจผิดอยู่ ระหว่างที่อดีตประธานท่านชี้แจง ผู้ร้องก็คือชาวบ้านเนาะ
ค่ะ
ส่ายหัวตลอดเลยเพราะว่าอะไรเขาส่งเงินไป ส่งไปส่งไปส่งไปเป็นแสนแล้วคำถามคือว่าไอ้เงินที่ว่าเขาส่งไปนี่มันหายไปไหน
เขาบอกแบบนี้พี่เดียวคือเรานำเสนอข่าวตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วเขาบอกว่าเขาส่งไปเป็นแสนแต่ไปดูบัญชีเงินออมมันมีหลักหมื่น
ครับ
เขาแทบทรุด
โอ้
เขาบอกกว่าจะเก็บได้แต่ละบาทกว่าจะขายของได้แต่ละชิ้นกว่าจะขายข้าวได้แต่ละจานแล้วเก็บเงินส่งสุดท้ายไม่ได้บ้าน
ฮะ
คราวนี้อดีตประธานท่านบอกว่าก็ สมาชิกต้องพูดข้อเท็จจริงประธานว่างั้นนะอดีตประธานว่างั้นว่าสมาชิกต้องพูดข้อเท็จจริงคุณส่งมาแล้วคุณต้องบอกให้ครบด้วยว่าคุณก็ถอนไปเหมือนกัน
ครับ โอ
ถ้อนบัญชีเงินออมไปซึ่งผมก็ใจดีผมก็ให้ถอนเงิน
ครับ
ซึ่งตามหลักแล้วท่านอัยการณรงค์บอกทำแบบนั้นไม่ได้คุณไปตัดสินใจเอาเองไม่ได้ว่าคุณจะให้เขาถอนหรือเปล่าปรากฏตัดสินใจให้เขาถอนไปเงินมันก็ขาดสมดุลในบัญชี
อืม ครับถึงถามไงว่าใครเนี่ยเป็นคนเซ็นเอกสารบ้าง
ค่ะ
ท่านอดีตประธานก็บอกว่าก็2 ใน 3เป็นคนเซ็นให้
ค่ะ
จะอ้างว่าใจดีก็คงไม่ได้นะยุคนี้เนี่ยทุกอย่างต้องมีหลักฐานหมดนะฮะ ประเด็นคือเนี่ยชาวบ้านที่เขาส่งไปเนี่ยเขายืนยันว่าเขาต้องการโอนเงินไปที่สหกรณ์
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้เนี่ยสหกรณ์ท่านก็ไม่มาเนาะ
ค่ะ
ตำรวจเนี่ยก็บอกว่ามีคนก็ไปแจ้งความราวๆประมาณสัก6 เดือนแล้วทีนี้เขาบอกว่าชาวบ้านก็มองว่า ทำไมมันนานจังเลยอ่ะ6 เดือนไม่คืบ
ค่ะ
เลยไปหาทนายโป้งหรือว่าที่สสโป้ง นะให้ไปติดตามคดีหน่อย ท่านผู้กำกับก็ทำการชี้แจงว่าโอ้ต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญหรือแม้แต่ว่ามันต้องเรียกสอบหลายคนแต่ว่ามีหน่วยงานหนึ่งยังไม่มาคือสหกรณ์
ค่ะ
ถ้าเกิดสหกรณ์มาเนี่ยมันจะได้เคลียร์ปัญหาได้ว่าตกลงแล้วเนี่ยยักยอกหรือว่าฉ้อโกงอะไรกันแน่ เพราะกำลังแสวงหาอยู่ว่าใคร เป็นคนเอาเงินไปเงินไปไหน ถ้าเกิดว่ารวมไปรวมมาแล้วมัน2 ล้านกว่าบาทใช่ไหม
ค่ะ
เงินไปไหนตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวบัญชีเนี่ยมันจะเป็นหัวใจสำคัญเลยเพราะฟังดูแล้วปัญหาคือเรื่องของบัญชีด้วย
คือพี่เดียวเชื่อไหมวันนี้นั่งฟังอยู่ก็เกาหัวตามเลยนะงงตรงที่ว่าคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าสหกรณ์นี้เขาเก็บเงินกันยังไงเขาเก็บเงินแล้วเขาใช้วิธีการจด
ครับ ครับ
ใครถอนออกไปก็
อืม ครับ
จดแบบมือระบบแมนนวลดิฉันงงมากเฮ้ยสหกรณ์ใหญ่ขนาดนี้สมาชิกเยอะขนาดนี้วงเงินหลักล้านคุณใช้วิธีการจด ปรากฏว่าคุณผู้ชมสิ่งที่ฉันกลัวเกิดขึ้นทันทีเอกสารหายค่ะ
นั่นสิ
รวมถึงพิมพ์ลงคอมพิวเตอร์ ไม่แน่ใจว่าเชี่ยวชาญด้านการใช้คอมพิวเตอร์ไหมไฟล์หายเพราะไม่ได้เซฟ
อ๋อ
ดิฉันตกใจมากเมื่ออดีตประธานพูดคำว่าที่เงินเนี่ยมันไม่สมดุลกันเพราะว่าเวลาคนทำรายรับรายจ่ายไฟล์มันหายในคอมพิวเตอร์
เขาบอกเขาทำแบบบ้านๆแต่ว่าฟังเป็นบทเรียนไว้นะฮะ
โอ้ ตายแล้ว
จะมาทำเป็นแบบบ้านๆไม่ได้ฮะทุกอย่างเนี่ยก็มีพี่เลี้ยง
ค่ะ
ถึงถามว่ามีพี่เลี้ยงคอยดูหรือเปล่า ถ้าเกิดบอกพี่เลี้ยงคอยดูคอยให้คำแนะนำเนี่ยก็ต้องทำตามแนวทางพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงคงไม่บอกว่าให้ทำแบบบ้านๆอยู่แล้วล่ะ
ใช่คือพี่เลี้ยงคือพอช.นะพี่เดียวคือหน่วยงานหลักคือเจ้าของโครงการคราวนี้พี่เดียวถามในรายการเหมือนกันใครทำกันบ้างเขาบอกว่าจิตอาสาวนทำกัน3คน
เออ ครับ อืม
ใครว่างก็มาทำใครว่างก็มาทำและแน่นอนแต่ละคนไม่รู้กดเซฟแบบไหนเอาไว้ในไฟล์ไหนปรากฏไฟล์หายค่ะ
ครับ แต่ตกลงคือ ก็ได้เงินวันละ300นี่ใช่ไหม มาฟังตอนช่วงท้ายว่าได้เงิน300ตอนแรกที่เราฟังว่าใช้จิตอาสามาโดยที่ไม่ได้มีได้รับเงินหรือเปล่า
สุดท้ายค่าจ้างใช่ไหม
300ก็ได้เงินใช่ไหมฮะประเด็นนี้บอกว่าไม่ได้เซฟไม่ได้เก็บประเด็นนี้ฟังมันขึ้นหรือเปล่า ช่วยลองพิจารณาดูแต่เราเห็นช่องโหว่ช่องว่างอยู่ก็คือปัญหาเรื่องของบัญชีนี่แหละเนาะ นะนี่อยากให้เป็นอุทาหรณ์ว่าถ้าเกิดว่าเรื่องของการทำบ้านชั่วคราวเนี่ย15 วันจะปรับปรุงให้ดีกว่านี้อันนี้มีทางออกละ อย่างที่2คือว่าบ้านมั่นคงของชาวบ้านเนี่ยก็ภายในเวลา6เดือน
ค่ะ
เอาให้ตรงปกตรงนี้ก่อนเรื่องของบ้านชั่วคราวอย่างที่2คือบ้านมั่นคงเนี่ยตามแบบไหม
สิ้นปีนี้
แล้วอย่างที่3นี่คือว่าเดี๋ยวประเด็นเรื่องของการตรวจสอบเงินที่หายไปเนี่ยใครไปเกี่ยวโยงก็ต้องให้ตำรวจเนาะ
ค่ะ ถือว่าเป็นบทเรียนกับสหกรณ์อื่นๆด้วยนะคุณผู้ชมค่ะคือ1เวลาโอนเงินอย่าโอนเงินเข้าบัญชีส่วนบุคคล
ครับ โอ้
2ทุกอย่างต้องเก็บหลักฐานนะคะ
ก็ถือว่ามีทางออกในรายการนะครับเราเชิญว่าที่สสไปแล้วนะตอนนั้นเนี่ยผ่านไป6เดือนก็คงจะเป็นสส เนาะก็เชิญเขาว่าถ้าเกิดว่ามาได้มาแล้วท่านก็บอกว่าถ้าเกิดว่าไม่ประชุมสภา